วิธีเอาตัวรอดเมื่อแผ่นดินไหว เมื่อเกิดแผ่นดินไหวสิ่งสำคัญที่สุดคือการมีสติ และปฏิบัติตามขั้นตอนที่ถูกต้อง เพื่อความปลอดภัยของคุณนี่คือวิธีเอาตัวรอดเมื่อเกิดแผ่นดินไหว โดยแบ่งตามสถานที่ที่คุณอยู่ 1. หากคุณอยู่ในอาคาร หมอบลง ทรุดตัวลงกับพื้นเพื่อป้องกันการล้ม หาที่กำบัง คลานเข้าไปใต้โต๊ะทำงานที่แข็งแรงโต๊ะกินข้าวหรือเฟอร์นิเจอร์ที่แข็งแรงอื่นๆจับขาโต๊ะไว้แน่น ยึดจับ หากไม่มีโต๊ะให้หมอบลงกับพื้นข้างผนังใช้แขนและมือป้องกันศีรษะและลำคอ สิ่งที่ควรทำเพิ่มเติมในอาคาร 2. อยู่ห่างจากหน้าต่างประตูกระจกและผนังภายนอก สิ่งเหล่านี้อาจแตกและทำให้เกิดอันตรายได้ 3. หลีกเลี่ยงลิฟต์ ใช้บันไดหนีไฟแทน เนื่องจากไฟฟ้าอาจดับและลิฟต์อาจค้าง 4. หากอยู่ในที่สาธารณะเช่น โรงภาพยนตร์ห้างสรรพสินค้า ให้หมอบลงกับพื้นและป้องกันศีรษะ และลำคออย่าพยายามวิ่งหนีเพราะอาจเกิดการเหยียบกัน 5. หากอยู่ในอาคารสูง ให้อยู่ภายในอาคารจนกว่าการสั่นสะเทือนจะหยุดลง การวิ่งลงบันไดขณะอาคารสั่นไหว อาจเป็นอันตรายกว่า แต่ถ้าหากคุณอยู่นอกอาคาร ควรทำดังนี้ 1. อยู่ให้ห่างจากอาคารเสาไฟฟ้าและสิ่งก่อสร้างอื่นๆ เพราะสิ่งเหล่านี้อาจพังถล่มลงมา 2. หาพื้นที่โล่ง ไปยังที่โล่งแจ้งที่ไม่มีสิ่งใด ๆ ที่อาจตกลงมาใส่คุณได้ 3. หมอบลงกับพื้น รอจนกว่าการสั่นสะเทือนจะหยุดลง แต่ถ้าคุณอยู่ในรถยนต์หรือกำลังขับรถอยู่ ให้หยุดรถทันที จอดรถในที่โล่งและปลอดภัยห่างจากเสาไฟฟ้าสะพานลอยและสิ่งก่อสร้างอื่นๆ อยู่ในรถ คาดเข็มขัดนิรภัย และรอจนกว่าการสั่นสะเทือนจะหยุดลง อย่าพยายามขับรถต่อไป เพราะการขับรถขณะแผ่นดินไหวอาจเป็นอันตราย และสิ่งที่ควรทำหลังแผ่นดินไหวหยุดลง 1. รอจนกว่าการสั่นสะเทือนจะหยุดสนิท อาจมี after shock ซึ่งอาจรุนแรงได้ 2. ตรวจสอบตัวเองและผู้อื่น ดูว่ามีใครได้รับบาดเจ็บหรือไม่ และให้การช่วยเหลือเบื้องต้นถ้าทำได้ 3. ตรวจสอบความเสียหายรอบๆ มองหาความเสียหายของอาคารถนนท่อแก๊ส ท่อน้ำ และสายไฟฟ้า หากพบความเสียหายให้แจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง 4. ระมัดระวังสิ่งของที่อาจตกลงมา เดินด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงบริเวณที่เสียหาย 5. ติดตามฟังข่าวสารต่อเนื่อง โดยการติดตามข่าวสารและคำแนะนำจากหน่วยงานราชการผ่านวิทยุ โทรทัศน์หรือช่องทางออนไลน์ที่เชื่อถือได้ 6. อย่าเข้าไปในอาคารที่เสียหาย จนกว่าจะได้รับการตรวจสอบว่าปลอดภัยแล้ว 7. หากต้องอพยพ ให้ปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่และนำสิ่งของจำเป็นติดตัวไปด้วย และสิ่งที่ควรเตรียมพร้อมล่วงหน้าเพื่อรองรับสถานการณ์ คือ 1. จัดเตรียมชุดอุปกรณ์ฉุกเฉิน ประกอบด้วย น้ำดื่ม อาหารแห้ง ไฟฉายวิทยุสายทาง ยาสามัญประจำบ้าน เอกสารสำคัญและเงินสด 2. วางแผนการติดต่อสื่อสาร กำหนดจุดนัดพบกับสมาชิกในครอบครัวในกรณีที่พลัดหลงกัน 3. เรียนรู้การปฐมพยาบาลเบื้องต้น เพื่อช่วยเหลือตัวเองและผู้อื่นได้ 4. ทำความเข้าใจเกี่ยวกับความเสี่ยงในพื้นที่ของคุณ เรียนรู้เกี่ยวกับรอยเลื่อนที่มีพลังในพื้นที่ และวิธีรับมือกับแผ่นดินไหว สุดท้ายนี้การมีความรู้และเตรียมพร้อม จะช่วยเพิ่มโอกาสในการเอาตัวรอด และลดความเสียหายจากแผ่นดินไหวได้ต่อไปนะครับ